ถ้าผมบอกคุณว่าหอพักนี้สามารถทำรายได้มากกว่า 400,000 บาท คุณจะเชื่อหรือไม่ครับ วันนี้นะครับ Sawasdee Land&Home นะครับจะพาทุกๆท่านนะครับมาชมกับกิจการหอพักหอนี้นะครับที่บอกได้เลยว่าทำรายได้สูงมากๆ วันนี้นะครับเราอยู่ที่ตำบลพระสิงห์นะครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นี่เองนะครับ และสถานที่ตั้งของกิจการนี้นะครับตั้งอยู่ในคูเมืองด้วยนะครับผมบอกเลยว่าทำเลดีมากๆนะครับผมเพราะว่าเป็นแหล่งที่นักท่องเที่ยว ผ่านไปผ่านมาเนี่ยเยอะมากๆเช่นเดียวกัน หอพักนี้นะครับมีทั้งหมด 115 ห้องนะครับบอกเลยว่าผู้เช่าเต็มทุกห้องนะครับเราจึงไม่สามารถถ่ายข้างในห้องให้ได้นะครับผมตอนนี้ก็สามารถดูภายนอกไปก่อนนะครับ ในส่วนของรายได้กิจการนะครับอยู่ที่ 400,000 บวกๆต่อเดือนเลยนะครับ ในที่ดินนะครับจะมีหอพักถึง 3 อาคารเลยนะครับบวกบ้านอีก 1 หลังนะครับ นอกจากจะปล่อยห้องเช่าแล้วนะครับยังปล่อยห้องเช่าที่เป็นร้านค้าอีก 6 ห้องด้วยนะครับผม ในส่วนของเนื้อที่นะครับมีเนื้อที่ 1 ไร่นะครับผม อาคารที่1นะครับอาคารด้านหน้านะครับจะมี 30 ห้องบวกกับอีกร้านค้าอีก 6 ห้องนะครับรวมทั้งหมด 36 ห้อง ในส่วนของอาคารที่2นะครับจะมีทั้งหมด 40 ห้องนะครับผม อาคารที่ 3 มี 39 ห้อง ในส่วนของค่าห้องนะครับห้องแอร์นะครับจะมีทั้งหมด 42 ห้องห้องละ 3,500 ต่อเดือนนะครับผมห้องพัดลม 67 ห้องห้องละ 3,000 บาทต่อเดือนนะครับผม ร้านค้า 6 ห้องนะครับค่าเช่ารวม 70,000 บาทต่อเดือนนะครับ หากใครนะครับสนใจก็สามารถสอบถามมาได้ที่ข้อมูลที่อยู่ด้านล่างเลยครับหรือท่านใดสนใจนัดเดินชมก็สามารถทักมานัดวันได้นะครับผม